สวัสดีครับเราผมแบงค์กับ caster ผมนะอยู่เกม Totally Accurate Battle Simulator หรือว่าจำลองสถานการณ์สู้รบอย่างสมจริงครับผมนะ หลังจาก part ที่แล้วก็ได้เสร็จการทำตาม request ของทุกท่านแบบ part ที่ 1 ไปแล้วผมนะ และผมก็ได้บอกไปว่าถ้าทุกท่านชอบแต่ก็อย่าลืมกดไลค์ยิ่งกดไลค์เยอะเท่าไหร่ผมยิ่งทำ part อีก part หนึ่งให้เร็วเท่านั้นปรากฏว่าทุกท่านก็ให้การตอบรับอย่างดีต้องขอขอบคุณทุกท่านมากผมนะ ตามสัญญารับไปเลย part ต่อไปอย่างรวดเร็วครับผม ครั้งนี้ก็ยังจะมาต่อกันกับ request ของทุกท่านมาดูซิว่าครั้งนี้ทุกท่านจะ request อะไรมาน่าสนใจกันบ้าง มาลองดูกัน มาถึง challenge นี้บอสขี้ไก่ไก่ปะทะพลปืน 70 คนนั่นเองผมนะสงสัย part ที่แล้วทุกท่านเห็น 20 คนเอาไม่อยู่เอา 70 คนแม่งเลยผมนะ และดูพลปืน 70 คนแม่งตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างครับผมนะ ยังไม่พอต้องต่อเข้ามาข้างหน้าถึงจะครบ 70 คนเยอะมากครับผมมาดูซิว่าพลปืน 70 คนจะเอาบอสขี้ไก่ไก่อยู่หรือไม่ ราคาก็ประมาณเท่ากันนะบอสขี้ไก่ไก่ 5,000 พลปืน 70 คนนี่ 5,600 ราคาถือว่าใกล้เคียงกันมาก ถือว่าเป็น challenge ที่ดีมาเริ่มกันเลยที่ map ทะเลทรายมา บอสขี้ไก่ไก่ปะทะพลปืน 70อุ้ยกองทัพพันปืนนะผมนะ ถ้ายิงพร้อมกันนี่โคตรอลังการผมบอกเลยหมูเล็งพร้อม เล็ง ยิง ตายห่าเลยบอสขี้ไก่ไก่ เอาไม่อยู่ผมนะเพราะผมสงสัยว่ามันจะตายวะปรากฏว่าเรียบร้อยผมนะบอสขี้ไก่ไก่เอาไม่อยู่คนปืนแม่งเยอะเกินยิงทีตูม ลงไปนอนกองตรงนู่น โอเคผมนะ challenge นี้พลปืน 70 คนชนะไปอย่างง่ายดาย บอสขี้ไก่ไก่ปะทะไวกิ้ง 30 คนนะผมนะไวกิ้ง 30 คนนี่คือจากล่างขึ้นบนเป๊ะพอดีผมนะ 30 คนเป๊ะมาดูซิว่าคนไวกิ้งชนะบอสขี้ไก่ไก่ได้ไหมน่าจะยากสำหรับคนที่เป็นไวกิ้งครับผมนะเพราะว่าผมไม่คิดว่าคนไวกิ้งมันจะแกร่งขนาดนั้นไงเอาเป็นว่ารอบนี้เราเอา map หิมะกันบ้างมาบอสขี้ไก่ไก่ปะทะไวกิ้ง 30 คนมา เรียงกันเป็นแถวผมนะแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง มาแล้วครับผมโอ้แต่ไวกิ้งค่อนข้างจะวิ่งเร็วผมนะเนี่ยวิ่งค่อนข้างเร็วเนี่ยพุ่งเข้ามาใส่บอสขี้ไก่ไก่รวดเร็วผมนะมีโล่มีดักคอนพร้อมอู้บอสขี้ไก่ไก่แต่วิ่งชนเอ้าชนเลยบอสขี้ไก่ไก่บอสขี้ไก่ไก่เลย เดินออกมาดื้อๆเลยผมนะแต่ว่าโห ไวกิ้งตายไปเยอะผมตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่มีใครเล็งบอสขี้ไก่ไก่เลยผมนะไวกิ้งมัวแต่เล็งพวกลูกสมุนของบอสขี้ไก่ไก่ เป็นไปตามแผนของบอสขี้ไก่ไก่ผมนะ เนี่ยพวกไวกิ้งแต่ไปเล็งพวกลูกสมุนแต่ไม่เล็งตัวใหญ่ น่าจะเสร็จครับเสร็จไก่ของพวกลูกสมุนบอสขี้ไก่ไก่เรียบร้อยครับผม ไวกิ้งโดนพวกลูกสมุนของบอสขี้ไก่ไก่มันทำให้ไวกิ้งสับสนทำให้ไม่สามารถไปโจมตีบอสขี้ไก่ไก่มัวแต่ไปยุ่งกับพวกนั้นเป็นเหตุให้แพ้ไปผมนะ บอสขี้ไก่ไก่ปะทะไวกิ้ง30 คนบอสขี้ไก่ไก่ชนะได้อย่างสบาย บอสขี้ไก่ไก่ปะทะฮาวาจา10 เครื่องครับผมนะโหฮาวาจาแรงสูง10 เครื่องจะหยุดบอสขี้ไก่ไก่ได้หรือไม่ผมครั้งนี้ผมขอเล่น map ภูเขามาลองดูกันมา ต้องยิงบอสขี้ไก่ไก่ให้ตายก่อนที่ไอฮาวาจาจะปล่อยหมดผมนะไม่งั้นฮาวาจาก็จะแพ้ทันที มาผมยิงรัวๆรัวๆตุ้ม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 ยังบอสขี้ไก่ไก่ยังไม่ตายมันยังไม่ตายเลย ยังไม่ตายแต่ฮาวาจายังเหลืออยู่ไหมยังเหลือ3เครื่องหลังเวรกรรมเครื่องข้างหน้าโมแต่ฮาวาจาเครื่องหลังก็ยิงไม่โดนผมนะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าแบบภูเขาทำให้พลาดดูมันยิงโอ้มันยิงไก่ผมนะฮาวาจาดันเลงไก่ ฮาวาจายิงไม่โดนเลยวะผมนะ ผมไม่พอใจว่ะพวกข้างหลังนี่มันอะไรอ่ะขอเปลี่ยนใหม่ขอเปลี่ยนใหม่เอาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้ผมน่าจะจัดฮาวาจาแบบค่อนข้างจะ อ่อนไปการจัดทัพเมื่อกี้อาจจะอ่อนไปมันอยู่ห่างแล้วก็ยิงไม่ค่อยโดนใช่ไหมครั้งนี้ผมให้ฮาวาจามาอยู่ข้างหน้าให้รวมกลุ่มกันให้หมดเลยรับรองว่าต้องยิงโดนแน่นอนดูซิว่ามันจะตายไหมมา เนี่ยกูกะเอาให้โดนอ่ะดูนี่จะโดนไหมอู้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 ล่วงล่วงล่วงอู้ พรุนนะผมนะโอ้โหพอฮาวาจาอยู่รวมกันแล้วยิงโดนนี่คือพรุนนะผมนะบอสขี้ไก่ไก่แพ้อย่างง่ายดายโอเคเมื่อกี้ผมถือว่าผมจัดทัพอ่อนไปตอนที่อันรอครั้งแรกถ้าเกิดจับอย่างนี้ปุ๊บมันคือชนะเลยโอเคฮาวาจา10เครื่องชนะบอสขี้ไก่ไก่ได้ครับผม โอเคเฮ้ยผมชอบไอเดียของคนคนนี้ผมนะเขาจัดทัพของเขามาในฝั่งสีแดงแล้วก็ท้าให้ผมจัดทัพของผมในฝั่งสีน้ำเงินมาสู้ทัพของเขาให้ได้เอ้ย ไอเดียเจ๋งทุกท่านเอ้ยต้องอย่างนี้ดิเขาจัดเขาก็เนี่ยครับผมนะรายละเอียดที่เขาบอกให้ผมลงในฝั่งสีแดงผมลงให้หมดแล้วทีนี้ผมจะต้องจัดทัพน้ำเงินมาสู้กับทัพของเขาและเพื่อให้ยุติธรรมผมจะใช้ในมูลค่าที่เท่ากันด้วยเขาใช้ตังค์ 3,150 ผมจะใช้ตังค์จำนวนนั้นในการมาจัดทัพผมทางฝั่งน้ำเงินเพื่อสู้กับทัพของเขาแล้วมาดูซิว่าใครจะชนะ ไอเดียเจ๋งทุกท่านลองได้นะถือเป็นการแข่งกันระหว่างผมกับทุกท่านนะผมนะทัพของทุกท่านผมจะสามารถหาทางรับมือได้ไหมทุกท่านอาจจะชนะผมอาจจะชนะก็ได้เฮ้ยน่าสนใจผมชอบไอเดียนี้มากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาลองจัดทัพของผมในราคา 3,150 สู้กับทัพนี้มาโอเคผมจัดทัพของผมเสร็จแล้วเห็นไหมครับตังเท่ากันนะ 3,150 กับ 3,150 เท่ากันครับผมทัพของผมจะเน้นการโจมตีระยะไกลเป็นหลักครับผมนะตรงกลางตัวทีนี่คือพลโล่จับกลุ่มกันเป็นตัวทีและตรงที่กระยุกกระหย่อมนี้คือพลปืนและก็พลธนูสั้นสลับกันครับผมและผมสังเกตเห็นว่าปีกของเขาค่อนข้างจะอ่อนผมจึงเอาทหารม้าไปทั้งสองฝั่งครับผมนะตัวนี้คือทหารม้ารอบนอกคือทหารม้าส่วนรอบในอีก2อันก็คือปืนใหญ่2อันนะผมมาดูซิว่าทัพที่ผมเอามาแก้ทางเขาจะชนะได้หรือไม่ศึกระหว่างคนดูกับผมใครจะชนะครั้งนี้มาลองดูกันมา มา ไปผมนะทหารม้าผมจะไปป่วนก่อนเลยวิ่งไปวิ่งไปติดหินเล็กน้อยโอ้แต่เครื่องยิงหินนี่มาแรงมากอุ้ยเกือบโดนปืนใหญ่ผม มาผมนะพลปืนผมก็เล็งโอ้ยเวรกรรมยิงโดนหัวเพื่อนตัวเอง พลปืนและปืนใหญ่ของผมจะถล่มยิงพวกที่จะวิ่งเข้ามาทำให้มันไม่สามารถเข้ามาถึงตัวได้เนี่ยพวกทหารเท้าทั้งหลายที่จะเข้ามาจะโดนพลปืนผมยิงแล้วก็ปืนใหญ่อีกมากมายโอ้รู้สึกว่าเครื่องยิงหินของเขาพังแล้วผมนะโดนปืนใหญ่ผมยิงเรียบร้อยผมนะเครื่องยิงหินของฝั่งนั้นและตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นพลปืนผมยังเหลืออีกเพียบโอ้โหทางฝั่งเขาเหลือแค่พลปืนเหมือนกันแต่ผมยังมีทั้งปืนใหญ่แล้วก็พลปืนพร้อม ผมชนะครับผม เย้ <laughs> โอเคครับผมเพราะความได้เปรียบของพลปืนของผมแล้วก็ปืนใหญ่ทำให้ยิงสามารถยิงเครื่องยิงหินของเขาพังได้และสุดท้ายผมก็ลุมกระหน่ำยิงตายทันทีครับผม ปรากฏว่าผมชนะในศึกนี้เฮ้ยผมชอบไอเดียนี้นะทุกท่านคิดทัพของตัวเองมาที่สีแดงแล้วผมจะคิดทัพของผมในการที่จะต่อต้านทุกท่านในมูลค่าตังค์ที่เท่ากันมาดูซิว่าผมจะแก้ทางได้ไหม ชอบไอเดียนี้มากเลยถ้าทุกท่านมีไอเดียนี้อีกก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะและถ้าใครชอบไอเดียของคนไหนก็กดไลค์ไว้ผมจะเห็นชัดถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์วันนี้ต่อไปผมนะเช่นเคยถ้าเกิดได้ไลค์เยอะหรือรู้สึกว่าทุกท่านอยากจะดูคลิปต่อไปจริงๆผมจะลงให้อย่างรวดเร็วถ้าเกิดคลิปนี้ได้ไลค์เยอะนะผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีก็ขอลาไปก่อนสวัสดีฟู